สองสามเพื่อนๆเห็นผมไหมครับ ให้เพื่อนสังเกตที่ป้ายกลับรถนะครับ สีน้ำเงิน อันนี้คือผมเชื่อมต่อไมค์ไร้สาย boya Mic ทู นะครับ ระยะก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ครับ อันนี้คืออยู่ในโหมดที่ยังไม่ตัดเสียงรบกวนครับ เดี๋ยวผมจะกดผ่านตัวไมค์เลยนะครับ ที่ตัดเสียงรบกวน อันนี้คือผมอยู่ในโหมดที่ตัดเสียงรบกวนแล้วนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ ชัดเจนดีไหมครับ ไมค์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นที่หนีบแบบนี้นะครับ มีดหนีบแบบนี้ครับ ถ้าใครไม่ต้องการหนีบนะครับเขาก็มีแม่เหล็ก เอ่อเขาก็มีแม่เหล็กตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือเอาไปแปะตรงเสื้อแบบนี้ได้เลยครับ เอ่ออย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะซ่อนไมค์นะครับ ก็คือเราไปแปะตรงนี้ได้เลยครับ คือแบบนี้เลยครับ นี่ ทีนี้ก็จะดูเรียบเนียน ถ้าเป็นสีดำก็จะเนียนกว่านี้นะครับ แบบนี้ได้เลยครับ เสียงก็ยังให้ชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจไมค์ boya รุ่นนี้นะครับ พิกัดที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้ผมซื้อเป็นแบบเซตเอ่อที่มีไมค์หนึ่งตัวนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ซื้อแบบ combo ดีกว่าครับ ที่มีไมค์สองตัวเชื่อมต่อผ่านกล้องมือถืออะไรได้หมดเลยครับ จิ้มเลยครับที่ตอนนี้โค้ดส่วนลดเยอะมากๆครับ